เรื่องเล่า วังวนชีวิต ต่อจาก อี พี ที่แล้ว หลังจากที่จอย จอยจอมลวงกับธุรกิจ หนึ่งร้อยล้านบาท ที่จอยทำงานให้กับเสี่ยสมาร์ทหรือว่านายสมาร์ท มีผู้มาร่วมลงทุนเป็นนักธุรกิจเกรด เอ ระดับแนวหน้า ในวงเงินระดับ หนึ่งร้อยล้านบาท ของ ธุรกิจลับๆในต่างจังหวัดแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินเทรด หุ้น ทุกคนนำมาลงทุนกับจอยอย่างวางใจ โดยเสี่ยสมาร์ทนำไปบริหารในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่จะนำผลกำไรผลตอบแทน ไปให้กับสมาชิกที่เอาเงินมาร่วมลงทุน หุ้น หรือว่าซื้อเทรด กับ จอยร้อยล้านคนนี้นะครับ จอย ใช้ชีวิตเฉิดฉายสวยงามเฉิดฉัน อยู่ในสังคมหรู กับนัน แฟนหนุ่มอย่างมีความสุข นัน กลับไปเยี่ยมพ่อบ้างที่ต่างอำเภอ พ่อก็ได้แต่ยิ้มในธุรกิจของลูกชาย แต่ยิ้มของพ่อนั้น มีเลสไน แอบแฝงอยู่ลึกๆว่า มันใช่หรือ ในสิ่งที่พ่อเห็น ดวงตาของพ่อที่มองคนมองลูก มองคนอื่นมาเยอะมองลูกตัวเองก็ไม่ต่างกัน มันเป็นไปได้หรือกับธุรกิจที่ลูกกำลังทำอยู่นี้ มันถูกกฎหมาย หรือว่ามันเป็นธุรกิจ มิจฉาชีพ ไอ้อย่างหลังนี่สิ ที่พ่อคิดแล้วคิดอีก กลัวมันจะเป็นไอ้อย่างหลังมากกว่า ไม่นานนะครับ เขาบอกว่า ฟ้า ย่อมมีสิ่งที่จับผิด ผู้คนที่กระทำไม่ดีอยู่วันยังค่ำ ไม่นาน ปรากฏว่าผู้ร่วมลงทุนกับจอย ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากว่า นางสาวจอย ร้อยล้านคนนี้ ครบกำหนดเวลาไม่มีเงินไปคืนให้กับผู้ มาร่วมลงทุนกับจอยนั่นไง ทุกคน เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนั้นด้วยความเดือดดาล พนักงานสอบสวน ได้ส่งสายสืบชุดพิเศษ ติดตามหาข้อมูล ในขณะเดียวกันก็ ขอออกหมายจับ ศาลจังหวัดอนุมัติหมายจับนางสาวจอยขณะเดียวกันที่ จอยกลับ ล่องหนไปเสียแล้ว เสียการไปหมดเลย วันนี้จังหวัดนี้ ไม่มีจอยร้อยล้านลอยนวลให้เห็นอีกนะครับแต่จะไปลอยตรงไหนไม่มีใครทราบได้ วันนี้จอยหายไปแล้ว ผู้เสียหายเกือบสิบเก้าคนสูญเงินทั้งหมดเกือบสี่สิบห้าล้านบาทในการ เอาเงินมาลงทุนกับจอยร้อยล้านเพื่อหวังที่จะได้มีผลกำไรตามที่ข้อตกลงที่จอยเคยบอกให้กับพวกเขาแต่ แต่ โอ้โห คุณพระช่วยวันนี้จอยหายตัวไปแล้ว ส่วนนายทุนใหญ่คือนายสมาร์ทหรือว่าเสี่ยสมาร์ท ไม่มีใครเห็นตัวจริงเขาหรอกครับ เพราะมีบางคนวงในบอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่ ต่างประเทศก็คือประเทศเพื่อนบ้านแถวๆใกล้ๆโซนประเทศไทยนี่แหละแต่บอกไม่ได้ว่าจังหวัดไหน เสร็จแล้วขณะนี้จอยร้อยล้านก็หายตัวไปอีกเช่นกัน อุเม เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปวดหัวกันใหญ่เมื่อจอยหายไปจากวงจรของจังหวัดนี้ หมายจับที่ออกมานี้จึงเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งที่ไร้ตัวตนของจอยให้จับตัวเป็นๆมาที่สถานีตำรวจ เรื่องนี้เป็นข่าวโด่งดังขึ้นทุกวันทุกวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แค่ จับกุมตัวนายนัน สามีของนางสาวจอยร้อยล้าน ผู้ที่มี อนาคตที่เกือบจะรุ่งโรจน์แต่พระเจ้าเอ้ยวันนี้กลับรุ่งริ่งเสียแล้วครับท่าน วันนี้นัน มานั่งหน้าจอยอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรแห่งนี้ พร้อมกับให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่า ผมกับ จอยแฟนสาวยอมรับว่า ได้ติดต่อเพื่อรับเงินต่างๆจากสมาชิกที่มาร่วมลงทุนนี้จริงนะครับ ก็ไม่ได้คาดคิดว่า นายทุนใหญ่คือเสี่ยสมาร์ท เขาจะ เบี้ยว เบี้ยวผู้ร่วมลงทุนด้วยกันในครั้งนี้ คิดไม่ถึงจริงๆว่าเขาจะเบี้ยว แต่มันก็ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะข้อกฎหมาย ไม่ได้บอกว่า ใครจะเบี้ยวใครใครจะเบี้ยวคุณหรือว่าคุณจะเบี้ยวใครไม่เกี่ยวทั้งนั้นในเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามข้อตกลง ผู้เสียหายก็คือผู้ที่เขาเดือดร้อน บางคนไปลงทุนกู้เงินมาเพื่อที่จะเอามาลงทุนในหุ้นในเทรดของที่จอยบอกแต่วันนี้มันไม่ได้เป็นความจริงซะแล้ว นั่นแหละครับ เขาคือผู้เสียหาย เขาคือผู้เดือดร้อนอุ้มเม และจะทำยังไง วันนี้ นันได้แค่นั่งคอตกที่สถานีตำรวจ และก็ถูกยัดตัวเข้าห้องขัง นันถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ โดยที่ ทนายหนุ่มคนหนึ่ง มาขอประกันตัว สถานีตำรวจแห่งนั้น บอกว่ามันเป็นคดีที่ใหญ่และโด่งดัง ไม่สามารถที่จะให้ประกันตัวได้นะครับ ผมจำเป็นจะต้องส่ง เรื่องทั้งหมดส่งให้อัยการเพื่อส่งฟ้องที่ศาล นัน ถูกส่งตัวไปยัง ศาลจังหวัดแห่งนั้น ซึ่งเป็นที่ฮือฮา และน่าสนใจอยู่ไม่น้อย ทนายคนนี้เก่งมาก เขายื่นเรื่องอุทธรณ์ขอประกันตัวนัน ในที่สุดนัน เงินหนาก็สามารถประกันตัวออกมา เพื่อที่จะไม่ต่อสู้คดี เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จากคดีนี้ หวังทั้งหวัง คิดทั้งคิด โน้มน้าวจิตบอก คำเดียวที่อธิษฐานก็คือ อยากให้ศาลยกฟ้อง หรือไม่ก็ ถ้าเป็นไปได้ หากจะติดคุกจริงๆนั้นก็อาจจะหาเงินมาคืนให้กับผู้เสียหาย แต่ แต่เป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง เพราะ มันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆ เงินเกือบ สี่สิบห้า ล้านบาท วันนี้นันทั้งชีวิต ก็มีเพียง ไม่ถึง ห้า ล้านบาท นอกนั้นอยู่ในบัญชีของจอยร้อยล้านทั้งหมด จอยมีแค่